ก่อนจะไปดูคลิปเนี่ยผมขอบอกไว้ก่อนนะว่าเกมที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็นเกมผีนะฮะซึ่งเกมผีเกมนี้เนี่ยมันห้ามใช้เสียงนะครับหรือก็คือห้ามพูดนั่นแหละมันก็พูดได้แหละแต่อย่าพูดเสียงดังนะไม่งั้นผีมันจะรู้นะแล้วมันก็จะวิ่งมาตอกมึงไงเหี้ยเพราะงั้นในคลิปเนี่ยผมก็เลยอาจจะไม่ได้พูดเยอะขนาดนั้นนะครับผม
มึงเชิญกูมายังเนี่ยสัตว์
อ๋อทำไมไม่มีมึงเป็นเพื่อนวะ
มึงยังไม่ได้รับหรือเปล่าล่ะ
เมื่อกี้กดรับไปแล้วอะ
กูกดเข้าร่วมเกมแม่งเลย
แล้วมันได้ยินเสียงตัวเองเนี่ยเฮ้ยฮัลโหล
กูตามมึงไปแล้วอ่ะ ไอ้ควายมึงโดนกูเกลียนไรเหี้ย นี่ใช่เทปหรือเปล่าครับ <laughs> ทำไมหน้าตามึงแม่งเหี้ยจังวะ
มึงจะพูด
มันก็ไม่ได้เหี้ยหรอกแต่แม่งเห็นรูขุมขนมึงด้วยอ่ะ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวนะแม่ อ๋อ
ไอ้เหี้ยนี่มึงน่ากลัวแบบตาไม่กระพริบไอ้เหี้ย ไอ้7K นี่คือรถเราทำไมไม่เอารถคันนี้เลยวะมันดูปลอดภัยเยอะกว่าเลยเนี่ย
รถคันนี้ไม่ง เอามึงต้องกดอ่ะ
อ๋อสตาร์ทรถโดยที่ไม่ต้องขึ้นวัตถุ
ระบบบลูทูธน้องนี่มันยุคไหนแล้ว มันบอกว่าการวิ่งอ่ะ อ๋อทำให้เสียงสะท้อนอ่ะ มึงไปไกลๆกูเลยไอ้เหี้ย ชิบหายแล้ว ห้องนี้มันไม่มีอะไรอะผีไปแล้วมั้ง มันเดินต่อเหอะไอ้เหี้ย
เหี้ย มึงมาโกงตูดใส่กูแบบไอ้ตูดมึงใหญ่ยิบหายเลยเหี้ย มันห้ามพูดเกินสีแดงใช่ป่ะเนี่ย
ไม่เชื่อลองดู
เชี่ยมันอยู่ข้างบนข้างล่างวะ กูตายกูตายกูตาย โอเคมา จิตแม่มึงเหยสัตว์ เอ้าแล้วดูมึงยังไงอ่ะอันนี้คือกูดูมึงอยู่เหรอ มึงจะอยู่ที่เดิมทำเหี้ยอะไรๆสัตว์มึงตายยังเนี่ย
ผีมันเดินอยู่แถวนี้
ไม่เป้าหมายเลยคือเหี้ยอะไรก่อน เฮ้ยมาวินพูดหน่อยฮัลโหล ฮัลโหลอย่างเงียบดิ อย่างเงียบเฮ้ย ฮัลโหล เฮ้ยมึงเดิน เจ็ดเข้ การนอนตายมึงชุบกูได้ปะ แม่งแน่นิ่งไปแล้วอะ
สัตว์กูนึกว่าชุบได้เหี้ยกูออกเกม
ไอ้เหี้ยนี่ขี้กลัวไอ้สัตว์ มันให้เราทำอะไรอะเป้าหมายคือเหี้ยอะไรเนี่ยหนีผีเหรอ หนีเรื่อยอะนะ
มันชุบมึงไม่ได้ดิ
แม่งมันไม่ค่อยน่ากลัวว่ะมันเป็นผีไล่อะแค่นี้กูก็ไม่กลัวแล้วมาวิน สิ มึงนั่งขี้ดิ ตะโกนออกมาดังๆมาวิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เชี่ย
ผีแม่งงงอ่ะไอ้เหี้ยกูหายไปไหนหายไปแล้ว
แล้วกูทำไงมันไม่ออกเกมให้กูเอาออกเลยไอ้สัตว์ What the fuck มาวินมันให้เราหาของเพื่อออกจากที่นี่อะ ฮัลโหล มันต้องการไม้3 อันเชือก1 อันเพื่อไปขับเป็นบันได
มันไม่อยู่แถวนี้แหละเทพ
มันอยู่กับกูไอ้ควาย
โอ้ยเหี้ย ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้วมาปากกูไปโดนไหมสัตว์ชิบหายชิบหาย ชิบหายมันมากู
กูเดินหาของอยู่กูเดินหาของอยู่ ทำดีมากทำดีมากน้องกูขึ้นชั้นสองแล้ว สรุปแม่งมีสองตัวไอ้เหี้ย มึงทำอะไรอยู่ไหนไอ้เหี้ย
มันอยู่กับกู
มึงเดินหาของเลย
ไม่
อย่ากลัวน้อง กูเจอ medkit กูเจอ medkit ตายได้หนึ่งรอบอะแต่กูชุบได้ กูได้ยินเสียงเท้าใครอยู่ข้างใต้ตีนกูไม่รู้อะ เทปกูชิบหายแล้วเทป
มันอยู่กับกู
ใช่เหรอ
ตะกี้มึงบังประตูไอ้ควาย มันไปละมันไปละ
เทปกูตายแล้วเทปสวัสดีครับน้อง อย่าไล่พี่เลยพี่จุกผีเป็นนะ ชิบหายแล้ว
มึงทำไปทำไม มึงทำไปเพื่ออะไรอะ แม่งปวดใจกูจะวายไอ้เหี้ย กูวิ่งตัดหน้ากูแบบมีเสียงอะพ่อมึงนะ ไอ้เหี้ย โอ้ยจะตะโกนกูก็ตะโกนไม่ได้ไอ้สัส แล้วกูค้างเลยอ่ะกูค้างในคอมพิวเตอร์ไอ้เหี้ย
อ๋อผีบั๊กเนาะกระจอกกระจอกจัดไอ้เหี้ย อ๋ออ๋อเกม crash เลย
อ๋อแค
เริ่มใหม่
ทคู่ เราต้องออกจากที่นี่แล้วคือ ไอสัตว์แม่ง มันจะเริ่มก็เริ่มโง่ๆเลยนะไอ้เหี้ย กูรู้แล้วผีมันจะอยู่ทางซ้ายมืออะ เพราะงั้นเราไปทางนี้ ไม่มันอยู่ทางขวามือวิน ไม่ว่าเริ่มมามันอยู่ชั้นสองเหรอวะ มัน ไอห้องที่เป็นห้องที่กูไปเจอมันมีเลื่อยนะ เฮ้ยเจอกล่องพยาบาล เฮ้ยเจอไม้แล้วหนึ่งแผ่นวิน ไม้เหี้ยแล้วมาอยู่ห้องสมุดไว้เหี้ย อ๋อไม้สมุดเอ้ยไม่ใช่ เฮ้ยใครทักมาวะ ผีอยู่มึงวะ
ใช่ มันไปไหนไม่รู้แล้วนะ แต่ไม่ได้อยู่ที่ทางมึงอะ
กูได้กุญแจกูได้กุญแจ
ไม่รู้นะไอ้เหี้ยผีมันอยู่ไหนไม่รู้อะ เอาอยู่แถวกูอยู่แถวกูอยู่แถวกู
กูเปิดกุญแจเข้าห้องลับปิดประตู เข้ามาเพื่ออะไรเนี่ยน้องมันต้องมีอะไรสักอย่างดิมันยังอยู่กับมึงปะ ฮัลโหล
มันพังประตูข้างล่างไปอะ มันพังประตูข้างล่างไป
กูเจอถังตักน้ำอ่ะ what the f เอ้า
มันพังประตูห้องไหนไปก็กูไม่รู้นะไอ้เหี้ย
เอ้ามาวินถังตักน้ำมันบั๊ก กูกดปุ๊บมันโยนทิ้งเลยเฮ้ยเอ้า ช่างแม่งเลยอะ มันโยนทิ้งไปแล้วโอ้ย เสียงมึงเปิดประตู
ใช่ใช่กูเจอกรรไกร
ผีมันวาร์ปได้ปะวะ
ไม่น่าจะได้นะเทป
เรามีไม้แล้ว2อันขาดอีกอันหนึ่งอะ
กูอยู่ตรงเครื่องปั่นไฟอะ
คือตะกี้มันมีถังตักน้ำ
กูเจอเลื่อยอะกูมีเลื่อยมีกรรไกร
ตรงนี้มันก็มีเลื่อยไม่ใช่หรอหรือมันดับคนละที่อะเอ้าไม่ได้ดับคนละที่
เทปกูตายละผีอยู่ๆมันไม่มีเสียงเหี้ยเลยแล้วก็เจอกู แล้วเกมกู crash อ๋อไม่ crash นี่หว่ากูตายเกิดใหม่กูลืม ฮ่าฮ่า
มึงตายแล้วเกิดใหม่เลยเหรอ
เออกูปรับไว้อะ
เอออย่างนี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้วอะดิ เอาไอ้ควาย
กูลืมเลยว่ากูปรับแล้ว
ไหนอะผีอยู่ไหนอะกูวิ่งใส่อะไรเหี้ย
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ว่าเจอเชือกแล้วอ่ะรีบจบเกมรีบหนีรีบกลับบ้านปัญหาคือมึงมาทำเหี้ยอะไรก่อนไอ้สัส มึงมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยมาแล้วก็กลับ
กู
เอ้ยมันตายได้จำกัดปะเนี่ยกูเจอกันไกล
ไม่ กูโดนผีดักเกิดอะ เอ้า เอ้า เอาว่าไงเทป ว่าไงเทป
อ๋อค้างเอา อ๋อ
กูไปเล่นเกมผี Roblox วะ มันน่าสนุกกว่าเยอะเลยนะ
ค้างไปแล้วอ่ะ
ไปลบเกมทิ้งไอ้รอมันทำสมบูรณ์กันเถอะค่อยเล่นนี้
กูไอ้สัตว์ไม่กลัวแล้วตายแล้วค้างหาพ่อมึงนะไอ้เหี้ยผี